พี่ญาจะมาคือพี่ญาบอกว่าจะพามาซื้อถุงใช่ไหมซื้อพวกอะไรอะแพ็กเกจจิ้งใช่ไหมร้านเนี้ยที่พี่ญาซื้อประจำนะ เนี่ยเนี่ย พวกขวดพวกอะไรนะเราจะซื้อร้านนี้เวลาไปใส่น้ำพริกอะนะแต่ว่าร้านที่ขวดใส่น้ำพริกอะมันจะมีอีกร้านนึงแต่ร้านเนี้ยเราซื้อถุงซิปนะถุงซิปถอดรองเท้าก่อน จะดีกว่าถอดรองเท้าก่อนนะมาถุงซิปก็มีหลายไซส์นะแต่ที่พี่ญาใช้หลักๆก็มีห้าคูณแปดเอ่อหกคูณเก้า เจ็ดคูณสิบเอ็ด แปดคูณสิบสองแต่เขามีหมดแล้วร้านเนี้ยมีทุกอย่างเลยนะเดี๋ยวเราไปดูว่าราคาเท่าไหร่นะถุงซิปอะนะ ถุงซิปร้านนี้ก็นี่ไงมันจะมีสีเงินนี่ไงอันนี้หก อันนี้ไซส์ไซส์สี่คูณเจ็ดสีเงินมันจะถูกกว่าสีทอง นะอ่าเดี๋ยวเราไปถามแม่ค้ากันก่อนว่า อ้าวคนขายไปไหนอะ คนขายไปไหนเดี๋ยวเราจะเอามาแต่อย่างละอันละอันนะเดี๋ยวเรามาถามกันว่าราคาเท่าไหร่นะเราก็ซื้อเลยแล้วกันสีทองถ้าเป็นสีทองก็จะถูกกว่านี่ห้าคูณแปด ห้าคูณแปด ห้าคูณแปดเดี๋ยวนะแป๊บนึง พี่อาจจะมาให้ดูนะนี่นะห้าคูณแปดเขาจะมีทุกไซส์เลยนะ มีห้าคูณแปดแล้วก็มีหกคูณเก้ามีหกคูณเก้าสีเงินสีทองเจ็ดคูณสิบเอ็ด เจ็ดคูณสิบเอ็ดสีเงินเจ็ดคูณสิบเอ็ดสีทอง แปดคูณสิบสองสีทองแปดคูณสิบสองสีสีเงินแต่ว่าสีเงินนี่มันจะถูกกว่าสีทองนะอ่ะสีทองสีทองแพงกว่าสีเงินเท่าไหร่
อ่าอยู่ประมาณแพ็คละยี่สิบบาทครับ
แพงกว่ายี่สิบบาท
ใช่ครับ
แต่ถ้าซื้อยกลังนี่จะถูกกว่านี้อีกใช่ไหม
ถูกกว่ามันจะตกแล้วถ้าซื้อยกลังเนี่ยมันจะลดลงไปประมาณแพ็คละสิบบาท
อ๋อลดลงไปแพ็คละสิบบาทแต่ส่วนมากพี่ญาจะซื้อยกลังนะ
จาก ใช่ครับมันก็คือปลีกกับราคายกลังจะไม่ราคามันจะแตกต่างกันเยอะ
ละ ไม่เหมือนกันนะแต่ที่พี่ญาซื้อมานะมีร้านเนี้ยถูกที่สุดแล้วในย่านคืออยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหน
อ่าตัวนี้อยู่อ่าร้านอยู่ที่ตลาดผลไม้อายาลาครับ
อืม
มาทางแมคโครก็คือถ้าเข้ามาทางแมคโครก็อยู่ขวามือเอ่อซ้ายมือ
อื
ก่อนถึงธนาคารกรุงเทพใกล้กับ
ม
คลินิกหมอใจดีครับ
เขาจะมีทุกอย่างเลยนะมีแก้วกาแฟอะไรมีหมด
อ่าใช่
คือร้านนี้เนี่ยพี่ญาคือในละแวกเนี้ยถูกที่สุดแล้วพี่ญาเลือกมาให้เนี่ยคือร้านที่ถูกที่สุดแล้วนะแล้วก็เขามีแพ็กเกจจิ้งหลายๆตัวนะขอเบอร์โทรร้านได้ไหม
ได้ครับผมศูนย์ศูนย์เก้าหก สองสามสี่เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์ครับ
อ่ะเบอร์โทรร้านนะถ้าใครมาไม่เจอก็มาหาเขาได้
ก็ ไม่งั้นก็ปักหมุดมาเลยร้านลูกเกดพลาสติกครับ
ได้คือย่านเนี้ยราคาถูกที่พี่ญาซื้อมานะมามาซื้อได้มีหลายหลายอย่างมีแก้วกาแฟอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเรานะจะมาถ่ายร้านนี้นะแก้วกาแฟเราก็จะมาซื้อร้านนี้เพราะพี่ญาจะเปิดสอนค่ะสอนสอนทำกาแฟโบราณก่อนนะอ่ะเดี๋ยวพี่ญาจะมาให้ทุกคนมาดูไว้ก่อนว่าเดี๋ยววันหลังเราจะมาซื้อแก้วกาแฟร้านนี้กันนะไปไปเดี๋ยวตามไปดูมันมีหมดอะแก้วกาแฟ ไอ้ที่ใส่พวก
ใส่พวกอาหารร้อนๆเป็นถ้วยคาร์บถ้วย
อืม
ใส่เป็นถ้วยกระดาษพวกนี้ครับจำนวนพวกนี้ก็คือจะใส่ของร้อนใส่พวกก๋วยเตี๋ยวใส่พวกอาหารร้อนได้หมด
ใช่ อืม แล้วอันนี้ อันนี้พี่ญาอยากถามว่าอันเนี้ยมันเป็นไซส์ที่ไซส์เล็กใช่ไหมมัน อันนี้เท่าไหร่แพ็คเดียวอ่ะแค่ซื้อแพ็คเดียว
อ่าตัวนี้ห้าคูณแปดใช่ไหมครับ
ซื้อแพ็คเดียว
ถ้าถ้าแพ็คเดียวร้อยสามสิบบาท
ถ้าซื้อยกโหล
ยกโหลตกแล้วมันจะลด
ยกลัง ยกลัง
ยกลังมันจะลดลงไป
สิบ
แพ็คละสิบบาท
อ๋อ ลังหนึ่งมันมีสามสิบแพ็ค
อ่าตัวนี้ห้าคูณแปดจะมีอยู่ที่สี่สิบแพ็ค
อ๋อ ก็ลดไปสี่ร้อยบาทเลยนะ
ต่อหนึ่งลัง
โอ้ ถ้าซื้อยกลังนี่ลดไปสี่ร้อยบาทนี่นะ
สี่ร้อยกว่าด้วยครับ
สี่ร้อยกว่าบาทนะพี่ญาเลือกซื้อยกลังนะ ลูกค้ามาซื้อกันได้เลยร้านนี้เยอะมากดูดิ สิบหกคูณยี่สิบสี่ยังมีอ่ะ
อันนี้มันเป็นถุงถุงคาร์บอ่าเป็นถุงฟอยล์
ถุงฟอยล์
ตัวนี้จะเป็นพวกหน้าต่างแล้วก็จะมีคาร์บเป็นหน้าต่างครับ
อ๋อ อยาก
จะมีแพ็กเกจหลายอย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ
อยาก อยากดูตัวนั้นได้ไหม สิบหกคูณยี่สิบสี่อ่ะ
อ่านะ
สิบหกคูณยี่สิบสี่มันคือใส่อะไรได้บ้างอันเนี้ย
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นคาอ่าจะเป็นทึบมันก็จะเป็นเหมือนฟอยล์อะครับ
อ๋อ
แต่ฟอยล์กันคนละอย่างกับตัวนี้
มันเป็นถูกกว่าไหม
แพงกว่าครับ
แพงกว่าเยอะไหม
ตัวนี้จะแพงกว่าเยอะเลย
อ๋อ ใช้ตัวนี้ดีกว่านะเอาไปไป
ใช่ครับใช่
ลูกค้าก็มาซื้อตัวนี้นะ ถ้าจะใครจะไปกรอกขนมขายถุงละยี่สิบนะ ซื้อตัวนี้ไปเลยนะ เอาไป แต่ถ้าเป็นสี่คูณเจ็ดนี่แค่เท่าไหร่เองเนี่ยเนี่ย
ใช่ครับ อ่าสี่คูณเจ็ดถ้าเป็นสีเงินจะอยู่ที่เก้าสิบบาทร้อยชิ้นเก้าสิบตังค์
นี่ นี่ใบไม่ถึงบาทนะเนี้ยโหอันนี้ถูกนะเนี่ย
ว้าว
ใบไม่ถึงบาทอะ
แต่ถ้าซื้อยกลังก็ถูกลงไปอีก
เจ็ดสิบตังค์ได้มั้ง
ได้ครับพี่
นี่ใบนี้ไม่ถึงบาทเนี่ย ใครบอกว่าถุงซิปแพงไม่แพงนะแต่
ที่ร้านนี้ขายไม่แพงพี่
เออใช่ร้านเนี้ยพี่ญาถึงมาถ่ายร้านนี้ไง เพราะว่าพี่ญาจะสนับสนุนคนที่ขายของไม่แพงไง
ใช่ครับ
เพราะเขาจะได้มาซื้อร้านนี้เยอะๆแล้วต้นทุนมันต่ำใช่ไหม ถ้าต้นทุนเราต่ำนะ เราก็ไปขายของได้ราคาไม่แพง พอเราขายของได้ราคาไม่แพงใช่ไหม เราก็จะขายดีเหมือนพี่ญานะ ไปไป เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาถ่ายแก้วกาแฟนะ
แก้วกาแฟเอาโอเคได้วันไหนที่เข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเรียงของให้เต็ม
ได้ ได้
เต็มล็อกเลย
ได้ แล้วก็
เพราะว่าผมเพราะว่าสินค้าน่ะบางทีเรามีอยู่แต่ตอนนี้
เรามีแต่เราไม่ได้เอามาเรียง
ไม่ใช่มันไม่มีคนมาเรียง
อ๋อแต่พวก
ผมไม่ทันผมต้องทำ
พวกน้ำตรงน้ำตาลอะไรมีหมดนะ ไปชงกาแฟ
มีหมดมีหมด
หลอดกระฟงกาแฟมีหมดร้านนี้คือ
มีครับ
ถูกสุดในย่านนี้แล้ว แล้วก็รถก็ขับมาง่าย มีที่จอด
จอดง่ายมีที่จอดครับ
จอดหน้าร้านเลย แล้วมีพนักงานยกของขึ้นรถให้เลยนะ
ใช่ครับ
คือถ้าเข้าไปข้างในนี่มันจะยาก
ใช่ครับรถมันจะติด
ตรงนี้นี่ง่ายสุดแล้วมาไปไปดูที่จอดรถกัน การมาจอดรถตรงนี้นะ นี่ นี่จอดรถตรงนี้ง่ายๆ นี่เส้นนี้นะ เป็นที่โล่งๆมากเลยนะ ถ้าจะมาซื้อโฟมซื้อกล่องข้าวอะไรก็ได้หมดเลย
มี
พวกขวด ขวด ขวดพวกนี้นะไปใส่อะไรเปล่า ไปใส่พวกกาแฟ นะ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำๆอ่ะนะ แล้วก็ราคาก็ย่อมเยามากเนี่ย แล้ว คือว่ามีทุกอย่างอ่ะ เนี่ยจานข้าวก็มีใครอยากมาซื้อก็มาซื้อร้านนี้ได้เลยฮะตัวนี้เป็นคืออะไรนี่เขา
พวกนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใส่คุกกี้แล้วจะเป็นฝาที่เป็นฝาฉีก
อ๋อ
กดลงไปแล้วฉีกเลย
ฝา อ๋อ
ตัวนี้จะลมจะไม่เข้านะพี่
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อันใหม่ที่มาใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้เดี๋ยวพี่อาจจะมาลอง
ตัวนี้จะเป็นถังเป็นถังพวกใส่พวกเหล้าฟาง
ใส่ข้าวโพดได้ไหม
ได้ป๊อปคอร์นก็ได้เพราะว่าฝามันอยู่ในเนี้ย
อ๋อใส่ข้าวโพดป๊อปคอร์นดีมากเลย
ใช่เพราะว่าอากาศมันจะไม่เข้าเพราะมันกดลงไปปั๊บมันจะเป็นรอยฉีกอยู่ต้องฉีกฝาออก
อืม อ๋อคือว่ามันลมไม่เข้า
แล้วมันเป็นแพ็กเกจที่ว่าทำเป็นของฝากได้
ได้
ใช่ครับเพราะว่ามันจะมีทั้งกลมมีทั้งเหลี่ยม
เดี๋ยวเราลองซื้อไปทำแพ็กเกจน้ำพริกดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เท่าไหร่เนี่ยเนี่ยใบละเท่าไหร่
ตัวนี้ ตัวนี้อ่าชุดหนึ่งยี่อ่าเก้าสิบห้าบาทมีทั้งหมด ยี่สิบชิ้นใบละสี่บาทห้าสิบตังค์
อ๋อ ใบละสี่บาทห้าสิบ
ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจที่ว่ามันจะมีหูหิ้วเป็นสวยงามใช่พี่
สวยงาม คือเป็นของขวัญของขวากได้
ใช่ครับ
นะแต่อยากได้นี่ไปใส่ข้าวโพดเนี่ย
ก็ ใช่ครับ
อันนี้ใบละหลายบาทแน่เลย
ตัวนี้ตกใบละยี่สิบบาท
โอ้เนี่ยไปใส่ข้าวโพดได้ใส่อะไรได้อีก
ใส่ได้ทุกอย่างพี่คุกกี้พวกอะไรได้หมดเลยครับหรือก็กลับเป็นพวกเหล้าปั่นก็ได้
อืม เป็นเหล้าปั่นเดี๋ยววันหลังเรามาซื้อเราจะเปิดร้านกาแฟ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะเราก็ทำให้เขาดูไปเรื่อยๆอาชีพนี้ดีอาชีพนั้น
ได้ได้
ไปเดี๋ยววันนี้เราพอแค่นี้เราขอเบอร์โทรซ้ำอีกที
อ่าเบอร์โทรที่ร้านนะครับศูนย์ เก้า หก สอง สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ร้านลูกเกดพลาสติกนะครับ
ร้านลูกเกดพลาสติกหาง่ายมาก
อยู่ตลาดผลไม้ไอยาลาครับ
เข้ามาทางแมคโครคลองหลวง
ใช่ครับ
ง่ายที่สุด
ใช่ครับเข้ามาทางแมคโครคลองหลวงเข้ามาก็จะอยู่ซ้ายมือเลยลูกค้าจะเห็นร้านเลยจะมีชื่อป้ายร้านอยู่นะครับ
นะ อ่า ใช่ ใช่ นะไปลูกค้าไป